السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين. اللهم يسر أمورنا هذا ولا تعسر أمورنا هذا. مع السلامة إنك أنت السلام. وعافنا من كل فتن الظالمين من الجنة والناس أجمعين. إنك نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. เราดูบิดายะห์นิดหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ การเรียนวิชาอุซูล พี่น้องต้องช่วยกันเตือนคนที่เรารักคนที่อยู่ในการดูแลของเราคนที่เป็นเพื่อนเรา เป็นวิชาสำคัญและราชาของทุกวิชา ทีนี้ถ้าเราไม่เรียนเลย เราก็กลัวเหลือเกินว่าอิบาดัตของเรามันจะใช้ไม่ได้ ถ้าเราเรียนพลางๆเรียนไปด้วย ยังพอจะมีหวัง อัลลอฮ์จะอนุอำนวยให้กับเราบ้าง วิชานี้คือวิชาสำคัญจริงๆนะครับ ทุกยุคทุกสมัย และทุกโต๊ะครูทุกอาเลมอุลามะต่างก็ให้ความสำคัญกับวิชานี้ วันนี้เรามาดูบิดายะตุลฮิดายะห์443หน้า43เดี๋ยวจะนับบรรทัดนะนับแต่ล่างนะ 14 15 บรรทัดที่15ในวงเล็บว่ามากอมิซาลอยู่ตรงนั้นแหละ พี่น้องดูตรงนั้นนะ มากอมิซาลนับแต่ล่างนะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى Maka misal menjunjung titah Allah. คำนั้นอ่านว่า menjunjung นะ ไม่ใช่มันจังจังนะ menjunjung menjunjung Misal menjunjung titah Allah Ta'ala itu mengucap dua kalimah syahadah dan haji dan sembahyang dan puasa dan memberi zakat. มุซอนเนฟจะบอกอะไรนี่ มุซอนเนฟยกตัวอย่าง เนื้อหาของคืนนี้ ต่อจากคืนนั้นที่ว่า อิสลามคือการยอมรับทุกอย่าง ที่นำมาโดยศาสดาการยอมรับโดยลิ้น นั่นคืออิสลาม การยอมรับด้วยใจนั่นคืออีมาน ยอมรับแล้ว เราก็ปฏิบัติ ก็กลายเป็นมุสลิมที่ตออาต ยอมรับแล้วไม่ปฏิบัติก็กลายเป็นมุสลิมที่มัสยิดที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ เหมือนเรายอมรับว่าถือศีลอดรอมฎอนวาญิบเราไม่ปฏิเสธไม่ แต่เราไม่ถือศีลอด เท่ากับเราทรยศต่ออัลลอฮ์ และถามว่ายังเป็นอิสลามเลยไหมล่ะก็ยังเป็นอิสลามอยู่นั่นแหละแต่กลายเป็นอิสลามที่มีบาปติดตัว เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเรานั้นนะ ยอมรับแล้วว่าวาญิบพอเดือนรอมฎอนเราก็ถือศีลอด เรากลายเป็นมุสลิมที่ ภักดีที่ตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้มุซอนเนฟจะสมมุติตัวอย่างนั่นแหละ สมมุติในการตออัตนั่นแหละ มันจุนจงนั่นแหละมาก็มิซาลและแล้วตัวอย่าง มันจุนจงที่ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาitu ก็คือการเทิดทูน คำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นะ titoh Allah หมายถึงคำสั่งใช้ Mengucap dua kalimah syahadah ก็คือการกล่าวสองกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ เรามุสลิมเดิม กล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์หนึ่งครั้งในชีวิต เป็นสุนัตมุอักกะดะห์ ในมัซฮับชาฟิอี ถึงเราไม่กล่าวเราก็อิสลามอยู่ดีนั่นแหละเพราะมะปะเราอิสลามนั่นก็เรียกว่าอิสลามตั้งแต่ตระกูล อิสลามบากอเขาเรียก อิสลามบากอ ปะมะอิสลามลูกจะอิสลามโดยปริยาย แต่เมื่อเราเริ่มบรรลุนิติภาวะ มัซฮับชาฟิอีสุนัตกล่าว ชะฮาดะห์ในชีวิตหนึ่งครั้ง เป็นสุนัตมุอักกะดะห์ หลังจากนั้นเราก็กล่าวอีก อันนั้น ได้สุนัตเรื่อยสุนัตเรื่อยสุนัตเรื่อย เข้าใจนะครับ ซึ่งการที่เรากล่าวชะฮาดะห์ นั่นเท่ากับเรากำลัง ต่ออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้านฮัจญีและเช่นเดียวกันฮัจญีทำฮัจญ์ ก็รุกลหนึ่งของรุกลอิสลาม ฮัจญีเนี่ยที่พูดเนี่ยก็คือรุกลอิสลามฮัจญีที่ครบ รุกลและชารัต Dan sembahyang และก็ละหมาด ละหมาดตอนนี้ก็คือละหมาดห้าเวลานั่นแหละเพราะเป็นรุกลล่ะรุกลอิสลามล่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับรอวาติบหรือตะฮญุดหรือดูฮาหรือชูรุกอะไรประมาณนี้หรืออาวาบีนอะไรประมาณนี้ไม่ได้เกี่ยว sembahyang ตรงนี้หมายถึงละหมาดห้าเวลา แต่อย่างอื่นทำด้วยสุนัตเก็บหมดก็ดีแหละ แต่นั่นแหละตัวเองต้องพ้นฟัรดูก่อนนะ เวลาเหลือ ชดให้หมด ว่างอาชดว่างอาชด หมดฟัรดูนั่นแหละเราทำได้สารพัดสารเพของสุนัต แต่ถ้าสุนัต แต่ถ้าฟัรดูยังไม่หมดอย่าเสียเวลากับของสุนัต เอาเวลามาบุก ของฟัรดู Dan puasa และก็ถือศีลอดถือศีลอดตรงนี้ก็คือถือศีลอดรอมฎอน ดีนะกรณีศีลอดรอมฎอนนี้อุลามะ ได้ฟัตวาว่าสามารถควบกับของสุนัตได้ สุนัตวันจันทร์เราเนียดคืนนี้พรุ่งนี้ฉันถือศีลอด กอดอรอมฎอนพร้อมกับสุนัตในวันจันทร์ นี่อุลามะได้อธิบายนะ ที่อุลามแมวในสมัยนี้ว่าไม่ได้นะ ฮะไอ้นั้นฮุกกมไม่ได้นะฮุกกมนอกกรอบ คนเดียวกันนั่นแหละที่ฮุกกมว่าตุปายกินได้ ฮุกกมคนเดียวกันที่ว่าเมาลิดทำไม่ได้นะพวกเดียวกันนั่นแหละ Dan memberi zakat อันนี้บอกรุกุนอิสลามหมดเลย การจ่ายซะกาต และการที่เราจ่ายซะกาต ก็เท่ากับเรานั้น กำลังตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าไม่จ่ายซะกาต สิ่งที่เรากิน ของซะกาต ถึงแม้ว่าชื่อบัญชีก็ของเรา ก็เงินก็ยังอยู่ในกระเป๋าเรา เราก็ฮารามกินวันยังค่ำนั่นแหละทำไมล่ะ เพราะนั่นเป็นของอัสนับทั้ง8ไม่ใช่ของเรา อย่าขี้เหนียวกับซะกาต คนรวยขี้เหนียวกับซะกาต การรวยของเขา ไม่ให้คุณกับเขาเลยบนดุนยา กลายเป็นรวยแบบกอรูน ซึ่งน่ากลัวนะครับยิ่งรวยยิ่งขี้ชิด ยิ่งรวยยิ่งดูถูกคนอาเลม ยิ่งรวย ยิ่งมองคน มองแบบห่างตาเขาเรียก ถ้าอย่างนั้นอย่ารวยแหละ เพราะการรวยของท่านไม่มีประโยชน์อะไรเลย รั้งแต่จะทำให้ท่านนั้นนะ หลงระเริงกับดุนยาลืมอาคิเราะห์ชนิดที่ว่าลืมสนิทคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะต้องตาย <coughs> นั่นตัวอย่างที่มุศอนเนฟได้ระบุการกระทำรุกลอิสลามเหล่านั้น บ่งบอกถึง เราเป็นมุสลิมที่ตออัต เป็นมุสลิมที่สวามิภักดิ์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ Dan misal menjauhkan larangnya และตัวอย่างของการห่างไกลคำสั่งห้าม larangannya larangan Allah สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามตัวอย่าง Jangan dikerjakan daripada segala yang maksiat อย่ากระทำบรรดาสิ่งที่เป็นมักซิยัตสิ่งที่เป็นอบายมุข มักซิยัตในทัศนะของอัลลอฮ์นะมักซิยัตในทัศนะของอิสลามนะศาสนาอื่นจะคิดแบบไหนอย่างไรนะอีกเรื่องหนึ่ง เราเอาตามหลักศาสนาของเรานี่ Seperti membunuh orang เช่นการ ฆ่าคน นั่นอาศัยเดิมการฆ่าคนในศาสนาห้ามเด็ดขาด และในสมรภูมิรบล่ะไอ้นั้นไม่เป็นไรแหละ ไอ้นั้นก็ถูกยกเว้นไปแล้ว เพราะในสมรภูมิรบ ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเราก็ถูกฆ่าแหละ <laughs> เข้าใจนะครับ นั่นแหละเลยศาสนาอิสลามนี้ พยายามให้หลีกหนี สงคราม แต่ที่ผ่านมา อิสลามเรานี้ ไม่ได้หาเรื่องจะทำสงคราม เรามักจะถูกรังแกเป็นแค่คนปกป้องป้องกันตัวเองเท่านั้น ด้วยสาเหตุคำสั่งศาสนาเนี่ย เขาไม่ให้เราฆ่าคน เข้าใจนะครับ แต่รายละเอียดตรงนี้ ในวิชาฟิกมีอีกยืดยาวทีเดียว แต่อาศัยเดิมฮุกกลมการฆ่าคนนี่บาปใหญ่ทีเดียวนะ บาปหนักทีเดียว โดยเฉพาะคนดีๆนี่ไม่ได้เลย คนที่ไม่มีความผิด เราจะแค่ป้ายสีเขาก็ไม่ได้จะกุเรื่องใส่เขาก็ไม่ได้ อย่าว่าแต่เราจะไปประทุษร้ายจะไปฆ่าเขายิ่งแล้วใหญ่ พี่น้องอย่าลืมที่นบีว่า อัลมุสลิมุมันซะลิมัลมุสลิมูนะมิลลิซานิฮิวะยะดิฮิ มุสลิมที่แท้จริงมุสลิมที่สมบูรณ์ในครรลองที่เป็นมุสลิม คือมันซะลิมัลมุสลิมูนะมิลลิซานิฮิวะยะดิฮิ คือมุสลิมนั้นเป็นมุสลิมอื่นๆปลอดภัยจากลิ้นจากมือของเขา ไม่ได้ไปกล่าวร้ายเขาไม่ได้ไปนินทาเขาไม่ได้ไป ยุเขา และไม่ได้ไปทุบตีเขาไม่ได้ไปฆ่าเขา ไม่ได้ไปทำร้ายเขา นั่นที่นบีว่าอัลมุสลิมุมันซะลิมัลมุสลิมูนะมิลลิซานีวะยาดิฮิ อันนี้อ้างว่าซุนนะห์ ฮกอย่างกับพี่ ฮกได้ทุกเรื่อง เรื่องเดียวกันวันนี้ฮุกกมแบบนี้ เดือนที่ผ่านมาแบบอื่นปีนู้นก็แบบอื่นไม่รู้อะไร <laughs> ว่าบลอซาก็ Bohong kleme tu. Nah. Bohong kleme. Bohong kleme นี่ก็คือจอกแหนที่อยู่บนผิวน้ำมันไปเรื่อย มันไม่มีราก ทางที่อุลามะสอนเราเนี่ย เรียนให้ชัดฮุกกมฝังให้ดี เอาให้แน่เอาให้ชัดเอาให้มั่นคง คำถามเดิมเดือนไหนวันไหนปีไหนคำตอบก็ต้องเดิม อันนี้อะไร ที่ผ่านมาฮุกกมคำถามเดิมนั่นแหละ พอมาวันนี้อีกแบบนึง ชาติน่าเอ็นดู ไม่สมศักดิ์ศรีเลยตำแหน่งซะสูงใหญ่วุฒิซะสูง ชาติน่าเอ็นดู เซคดาวุดไม่ใช่มีด็อกไม่ใช่มีวุฒไม่ใช่มี BA MA ซานาวีก็ไม่มีเซคดาวุด อิบติดาอีก็ไม่มี แต่คนยอมรับทั้งเอเชียคนอาหรับทั้งเอเชียมันจะทั่วโลก ในขณะที่วุฒิเราสูงเพื่อนด่ากันทั้งประเทศ <laughs> เพื่อนแบนปากใส่ถมน้ำลายใส่กันทั้งประเทศทั้งขึ้นก้อนประเทศ ชาติน่าอินดู Seperti membunuh orang dan zina, berzina. ผิดและผิดประเวณี อันนี้เป็นสิ่งฮารามและก็บาปใหญ่ Dan mencuri และก็ลักขโมย บางคนเรียกขโมยบางคนเรียกว่าลักบางคนก็เรียกลักขโมย <laughs> ใช้สองคำเลย Dan minum arak และก็ดื่มเหล้า บ้านเราเรียกว่ากินเหล้า บางคนก็เรียกว่าดื่มเหล้า บางคนเรียกว่ากินเหล้า จะกินเหล้า หรือจะเคี้ยวเล่นเหล้าแห้ง เอาเหล้าแห้งมัน มาอมใส่ก็เมื่อนั่นแหละ <laughs> Dan merampas harta orang แล้วก็ ปล้นทรัพย์สินคนอื่น เหมือนการปล้นหรือปอกลอกก็เหมือนกันนั่นแหละ มินุมอารอก ดื่มเหล้า ดื่มสาโทก็เหมือนนั่นแหละ เพราะคำว่าคอมาร์อะไรที่ว่าอารอกเนี่ย ก็คือทุกอย่างที่เป็นของเหลวและให้ความมึนเมาจะฮุกมอารอกหมดเลย ถึงแม้ว่าเขาเรียกชื่ออย่างอื่นเรียกไปแต่จะชื่ออะไรก็ตามแหละ ให้เรื่องเรียกชื่อเรียกได้ทั้งนั้นแหละคนเรา คุณจะเรียกสาธุ คุณจะเรียกยาชูกำลังก็เรียกไปตามเรื่องของคุณนั่นนะ เมื่อเข้าในเกณฑ์ ของเหลวให้ความมึนเมา นั่นคืออัลคอมรูนั่นคือเหล้า จะมียี่ห้อไม่มียี่ห้อ ไม่ได้เกี่ยวไหม ต่อจะมีตราฮาลาลประทับบนฝาขวดก็ฮารามอยู่ตรงนั้นแหละ ประทับอีกข้างขวด ก็ฮารามอยู่ตรงนั้นแหละประทับอีกที่ก้นขวดแล้วฮารามอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะในอิสลามยึดความเป็นจริง ไอ้โลโก้จอมปลอมอะไรมนุษย์ทำได้ทั้งนั้นแหละมนุษย์นะ Dan memakan harta anak yatim และกินทรัพย์สินลูกกำพร้า แสดงว่าถ้าลูกไม่กำพร้า ไม่เป็นไรแหละ เปล่า ฮารามทั้งนั้นแหละ แต่ที่กิตาบบอก anak yatim ด้วยสาเหตุว่าอันนี้มันหนักกว่าเพื่อนหนักกว่า ทรัพย์นับหนักกว่ากินทรัพย์สินคนอื่น เพราะว่าลูกยาเต็มเนี้ย เขาขาดเสาหลักของบ้าน เป็นคนที่น่าสงสารและน่าเอ็นดูแล้ว แทนที่เราจะช่วยกันทำดีกับเขาประคบประงมเขา เพื่อจะได้ทดแทนสิ่งที่เขาขาด เราดัน ให้ความทุกข์ซ้ำ ด้วยการหลอกของเขาเอาของเขาอีกDan memakan harta anak yatim จากด้วยสาเหตุนั้นแหละ เลยการกิน ทรัพย์สินของลูกยาเต็มจะฮุกมบาปใหญ่ทีเดียว บาปหนักด้วยนะครับ และเป็นฮักกุลอาดัมด้วย บางคน พ่อแม่เสียชีวิตพร้อมกันทิ้งลูกวัย5 ขวบคนหนึ่งวัย2 ขวบคนหนึ่ง ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ มะมันแต่งงานอายุตอน18สมมุติ ปะมันตอนนั้นอายุ23ได้ ผัวหนุ่มเมียสาว อยู่มาพออายุ20ได้ลูกคนหนึ่ง พออายุ23ได้ลูกอีกคนหนึ่ง พอปลายปีเสียชีวิต ลูกก็อายุยังน้อยนะ ทีนี้ถามว่า นั่นแหละลูกยาเต็ม ถึงมะรอดแต่ปะเสียก็ลูกยาเต็มยิ่งเราจะเสียทั้งคู่อันนี้ยาเต็มเปียตูเลยแหละ อันนี้ยิ่งหนักเข้าไปเลย บางคนใจดำนั่นน่ะ จังหวะเด็กไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโนอิเนรีบทำพินัยกรรมรีบทำเอกสารปลอมหลักฐานปลอมให้ตัวเองได้ครอง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ขออัลลอฮ์ปกป้องพวกเราอย่าละโมบ ถึงขนาดนั้น ถ้าคนคนหนึ่งกล้าทำแบบนั้น ต่อให้คนคนนั้นมีอายุยืน 1,000 ปีและทำอิบาดัตทั้งวันทั้งคืน 1,000 ปี คุณไม่มีทางที่จะได้เข้าสวรรค์ก่อนแน่นอน ยังไงคุณก็ต้องถูกเผาในนรก อันนี้พูดกันตรงไปตรงมาตามวิชาการนะถามว่าทำไม คุณต้องจ่ายให้เขาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ อย่านะครับอย่ามากล้ากับเรื่องบ้าๆไม่เข้าเรื่องแบบนั้น ถ้าคุณเป็นคนกล้าใจคุณซื่อ คุณต่อกรกับลัทธิดอลาละสิลัทธินอกกรอบที่ทำลายล้างอิสลามที่กำลังหลอกคนอาวามอยู่ อันนั้นคือคุณ เป็นคนที่กล้า เล่นมากล้าปลิ้นลูกยาเต็มนี่ไม่ใช่กล้านะ แบบนั้นเขาเรียก double เลวเขาเรียกไม่ใช่คนกล้า Dan lainnya และอื่นไปจากนั้นและมักซิยัตอื่นๆ daripada yang tiada terhingga banyaknya maksiat โดยที่ไม่จบไม่สิ้นความมากของอบายมุข ไม่ใช่มีแค่เท่านั้นนะ เยอะแยะตะแปะสมุดเรื่องมักซิยัตเรื่องอบายมุข ตัวอย่างการที่เราไม่กระทำนั้นแสดงว่าเราตออาต แต่ถ้าเรากระทำสิ่งมักซิยัตเหล่านั้นก็แสดงว่าเราทรยศ น่าจะได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อนะครับ คราวหน้าก็ต่อ tetapi tiada dapat menjauhkan larangannya melainkan para orang yang alim yang mengamal ilmunya seperti firman Allah. สุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจแด่ทุกท่านนะครับ และให้อายุมั่นขวัญยืนมีริสกีที่กว้างขวางมีหัวใจที่ เป็นคนที่มีหัวใจ ชะญาอะห์มีความกล้าที่จะรักษาความเป็นจริง และพระองค์อัลลอฮ์ให้บุตรหลานที่มีประโยชน์และทุกท่านอยู่ในกรอบอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วัลลอฮุอะลัม